หน่อไม้ฝรั่ง ผักชื่ออินเตอร์ แต่มีขายในประเทศไทยอย่างแพร่หลาย สรรพคุณทางยานั้นก็มากมายหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการช่วยลดน้ำหนัก ลดอาการท้องอืด บำรุงทางเดินปัสสาวะ และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งนั่นทำให้ราคาของเจ้าผักชนิดนี้พุ่งสูงกว่าผักชนิดอื่นๆในตลาดอีกนะฮะ เรียกได้ว่าเป็นผักที่ติดหนึ่งในห้าที่ราคาสูงที่สุดก็ว่าได้แล้วฮะคุณผู้ชม ซึ่งนั่นทำให้เกษตรกรส่วนหนึ่งเริ่มหันมาปลูกหน่อไม้ฝรั่งเป็นอาชีพหลัก และวันนี้รายการเกษตร World Green by worldgrow ก็ได้พาคุณผู้ชมมากันที่แหล่งปลูกหน่อไม้ฝรั่งแหล่งใหญ่ของประเทศไทย นั่นคืออำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองครับ ที่อำเภอเลาขวัญแห่งนี้นะครับ เกษตรกรส่วนใหญ่ทำอาชีพปลูกพืชไร่ อย่างข้าวโพด อ้อย มันสำปะหลัง และพืชอื่นๆ ปะปนกันไป ซึ่งในช่วงหลังๆ เกษตรกรของที่นี่ได้หันมาปลูกหน่อไม้ฝรั่งแทน เนื่องจากให้ผลผลิตไว ราคาสูง และเป็นที่ต้องการของตลาด ซึ่งเราลองไปเช็คราคากับทางตลาดกลางมา ปรากฏว่าราคาปัจจุบันอยู่ที่ เก้าสิบสาม บาท ถึง หนึ่งร้อยสิบหก บาทต่อกิโลกรัมเลยทีเดียวนะฮะคุณผู้ชม เรียกได้ว่าราคาสูงอย่างน่าเหลือเชื่อ แบบนี้จะไม่ให้หันมาปลูกผักชนิดนี้ได้ยังไงล่ะฮะ และหนึ่งในเกษตรกรที่หันมาปลูกพืชชนิดนี้ก็คือคุณไพเราะแก้วสุขใส เกษตรกรที่ยึดการปลูกหน่อไม้ฝรั่งเป็นอาชีพหลัก จนสามารถปลดหนี้สินสร้างเนื้อสร้างตัวได้นั่นเองฮะ
เริ่มแรกเลยก็ทำทำมันตรงเนี้ยทำมันอยู่แล้วก็มีอ้อยมีมันจ้ะทำข้าวแล้ว ก็ไปเห็นคนอื่นเขาได้วันเท่านั้นเท่านี้ตัวเองก็ ตอนนั้นมันไม่ค่อยมีรายได้เสริมก็อยากได้รายได้เสริมก็ไปขอเก็บไร่เพื่อนน่ะเขาก็ให้พืชของมันเม็ดของมันเนี่ยนะจะไปเลือกเก็บเอาแต่ต้นใหญ่ๆมาก็มาเริ่มเพาะเริ่มปลูกเนี่ยก็ มีรายได้ที่ว่าเราไม่ต้องไปทำงานที่อื่น
คุณไพเราะบอกกับเรานะฮะว่าเมื่อก่อนก็ทำพืชไร่เหมือนชาวบ้านที่นี่ทั่วไปนะครับ ปลูกมันสำปะหลัง ปลูกอ้อย จนกระทั่งวันหนึ่ง เห็นเพื่อนบ้านเขาเริ่มปลูกหน่อไม้ฝรั่ง แล้วรายได้ก็ดีนะฮะ เลยลองปลูกบ้าง ตั้งแต่นั้นมาจนถึงตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่ ปีแล้วล่ะฮะ ที่ผักชนิดนี้กลายเป็นรายได้หลักของครอบครัว ขายดีแค่ไหนลองคิดดูนะฮะ ขนาดที่ว่าต้องให้ลูกสาวออกจากงานประจำเพื่อมาช่วยปลูกหน่อไม้ฝรั่งขายทีเดียวนะฮะคุณผู้ชม
ใครๆก็อยากเป็นนายตัวเองใช่ไหมคะก็ เรามีที่ดินทำกินอยู่แล้วก็เลยอยากจะ ปลดระวางจากลูกจ้างมาเป็นนายตัวเองอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาทำการเกษตรแบบผสมผสานด้วยค่ะ แล้วก็ยึดหน่อไม้ฝรั่งเป็นอาชีพหลัก ค่ะ
และนี่คือเสียงยืนยันจากเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับที่ลาออกจากชีวิตลูกจ้างมาเป็นนายตัวเองโดยการมุ่งปลูกหน่อไม้ฝรั่งอย่างจริงจังและมั่นใจว่าผักชนิดนี้จะสามารถเลี้ยงเธอและครอบครัวได้อีกนานนะฮะและอย่างที่เธอบอกนั่นแหละฮะคุณผู้ชมว่าหลังจากเริ่มเป็นเกษตรกรจริงๆจังๆแล้วนะฮะก็เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงในชีวิตมากมายไม่ว่าจะเป็นรายได้ที่เยอะขึ้นดูแลตัวเองได้มีรถคันใหญ่ๆทั้งๆที่ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะมีมาก่อนแสดงว่าการเป็นเกษตรกรโดยเฉพาะการปลูกหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยดีจริงๆว่าแต่ครอบครัวนี้มีเคล็ดลับยังไงฮะถึงสามารถทำผลผลิตได้ดีขนาดนี้ล่ะฮะ
คนที่ว่าทำเกษตรกรเหมือนกันเนี่ยอย่างเราเนี่ยพอได้บ้างก็อยากให้คนอื่นเขาได้ใช้ฟลาโวเจนกับดินดีนะมันดีจริงๆนะคือว่าของเราเนี่ยดินก็ไม่แน่นรากก็ขยายเดินดีใช้ก็เฉพาะหน่อก็สม่ำเสมอดีเราก็เชื่อตรงนี้เราก็ลองมาหลายตัวยาแล้วก็ตัวนี้อยู่ได้นานแล้วนะก็ใช้มาตลอดเลยไม่เคยใช้อย่างอื่นเลยนะแต่เขาจะเชื่อไม่เชื่อก็ไม่รู้นะแต่อยากให้เขาทดลองดูเพราะมันไม่ได้แพงจนเกินไป ขวดเล็กๆเขามาจำหน่ายให้เราก็แค่สองร้อยเองก็ได้ใช้ได้นานอ่ะ
เคล็ดลับง่ายๆแบบนี้นี่เองนะฮะที่สวนหน่อไม้ฝรั่งของครอบครัวนี้สามารถผลิดอกออกผลได้อย่างสมบูรณ์แข็งแรงห่างไกลจากโรคพืชที่สำคัญผลิตภัณฑ์ดินดียังเปลี่ยนให้ดินร่วนซุยแบบดินทรายกลับมามีน้ำหนักมีสัตว์ใต้ดินอย่างไส้เดือนช่วยพรวนดินกันสนุกสนานเลยนะฮะอีกทั้งการใช้ฟลาโวเจนควบคู่กันไปด้วยแล้วยิ่งทำให้ผลผลิตโตเต็มวัยซึ่งหน่อไม้ฝรั่งไซส์ใหญ่ของคุณไพเราะเนี่ยไม่ได้ส่งขายแค่ทั่วประเทศไทยนะฮะแต่ยังส่งออกไปยังต่างประเทศอีกด้วยเห็นแบบนี้แล้วใครที่สนใจกำลังจะปลูกพืชชนิดนี้รีบศึกษาหาข้อมูลและเตรียมตัวให้ดีนะฮะว่าที่เศรษฐีคนใหม่อาจจะเป็นคุณก็ได้นะครับ
ฝากสำหรับคนที่อยากจะมีธุรกิจหรือว่าอยากจะทำการเกษตรเป็นของตัวเองนะคะ ก็ถ้าคิดว่ายังมีแรงก็รีบทำเลยค่ะเพราะว่าเราเรารอให้เราแก่แล้วเราเป็นลูกจ้างเขาค่าแรงวันละสามร้อยค่ะมันก็ไม่คุ้มค่ะเดือนชนเดือนพ่อแม่ก็ได้กินบ้างนิดหน่อยแต่เราทำอย่างเงี้ยเราได้กินเองเราอยากปลูกพริกผักมะเขือเราก็ได้กินเองแบบปลอดสารพิษอย่างเงี้ยค่ะ ก็ รีบทำค่ะ
เห็นไหมล่ะฮะคุณผู้ชมแค่เปลี่ยนความคิดหันกลับมาทำเกษตรอินทรีย์ชีวิตคุณก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นก็ได้นะครับเทปหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมฟาร์มใดอีกติดตามได้ในรายการเกษตร World Green by worldgrow สำหรับเทปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ